ก็นั่นมันจะเลือกตั้งแล้ว บ่ทันฮู้ว่าเพราะนั้นเราไปเลือกตั้ง ยำได้อยู่ กินหมกสมน้องแหวมพี่น้องจ้าสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่เนาะ นั่งยับเขานี่ติโอ้ย มันบ่เห็นหน้าเห็นบ่เออนั่นแหละเอ้าเฮ้ลุย กิน อื้อหือหน่วยใหญ่ๆบัก หกสิบบาทพอซื้อเด่นพี่น้องเอ้ยหกสิบบาทได้ตะกร้าหนึ่งนะ สี่สิบบาทมีแต่หน่อยเนาะเจาะเนาะ หกสิบบาทจังหน่อยสินับเด้อ ของหนึ่งอื้อหือ ไปไหม ขอคือสมจ้ะ ไม่ได้ไปกินห้องบ้านก่อน กินน้ำน้องแบมพี่น้องค่ะ เหมือนเตาบุหรี่สองลูกกันนี่น้องแบมน้องลูกนึงขอลูกนึง อร่อย อาจจะสูบไปเลย ผ่านก่อน ผ่าน
ซื้อมา
เห็นไหม ลูกง่ายๆพี่น้องเลย นั่งเบิ่งกล่องดู ยิ้มแน่หนึ่งสองสามยิ้มแน่ โอเค โอ้ ไม่ท่านี่บ่ ไม่อยากเนาะ มันเศร้าไหม คือเป็นสัตว์จ้ะ เจ้าซ่ามันใส่หลายอย่างไปเลยแบบ ถ้าซิ้วกับท่ามันเหรอ
หมอ
หน้าพื้นขึ้นเต็ม
ไม่ถึงเวลา
ตอนเกลือมันตอนซ้ำสาง
ยาลีก็ไปพอดี
ไม่ดีนะ
ไป เรื่องนี้แล้ว
วิวไปยัง จะให้ได้ยังไงแกยังหันมาอยู่ จะบอกเอาไว้นี่เนาะ เต็มเลยพี่น้องเอ้ย เนื้อแดงๆอร่อยไหมพอ
กำกิน นั่น
กำกลืนนี่แบบ
อืม
ตัวดังโกกโกกงานมันควบควบของกำกลืนเนี่ย
กินไม่ได้เลย
มันกัดเอามันไม่เลยไป
อืม
นั่นมันนะ
อะไร
เออ
ก็มากิน มา
ยิ้มไหมเนี่ย ยิ้มไหมเนี่ย มะขามเทศผมเนี่ยเนาะ มะขามเทศเนี่ย ถุงละยี่สิบบาท ถุงหมกไง อีเด่งอีด่าง อีเด่งอีด่างอีลุย
อืมเองก็ดูมาคำเจ็ดบาทไหม
เดี๋ยวลองเป็นเศรษฐกิจไหมปีที่แล้วมันในมันโดนถึงเด้อ มันแก่ไปเบิ่ง
อืม
มันแก่ลวกให้ตั้งแต่ เปลือกมัน เพราะว่านกกิน ให้เขา
อืมหมายเหมือนหมาย
แต่พี่น้องจ๋าคลิปนี้ก็มีอย่างไรเด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งจ้าเพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปแม่สาวลาวพากินแพรวาแล้วแม่งเนาะ เพื่อนที่เขาบังคลิปแพรวาเขาควรจะเรื่องรู้เรื่องเก่าหนาค่ะอย่าเจ็บอย่าไข้มือใส่ได้จ้าน้องจ้า สวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆจ้า เอาพอ สบายดีเนี่ย
บายดีครับ
จุ๊บๆ
จุ๊บจุ๊บ